นะครับกอไก่คนละทางกอไก่ เก้าศูนย์แปดศูนย์ครับ แจ๊สนะครับแล้วก็มีรถตู้อีกคันนะครับหนูรอช้าง สามหกหกแปด รถตู้นะครับ รถตู้สีเงินนะครับ
สี่สิบห้านาทีไปแล้ว
เฮ้ยคันหนึ่ง
เพลงสุดท้ายนะ
กอไก่จอจานนะครับ
เพลงสุดท้ายนะคะเดี๋ยวน้องต้องรีบไปนะคะเดี๋ยวไม่ทันคุณพระช่วยนะคะ
แปดแปดสี่ห้านะครับกอไก่จอจาน
เพราะน้องต้องไปแต่งตัวใหม่ เราไม่ต้องรีบไปกันหรอกเราก็นั่งกินกับข้าวกันไปก่อน
นะครับช่วยเลื่อนรถหน่อยนะครับสามคันเนี่ยมีออกไม่ได้นะครับ นะครับรบกวนหน่อยนะครับช่วยช่วยเลื่อนหน่อยนะครับกอไก่จอจานแปดแปดสี่ห้านะครับ
เขาไม่ได้รีบกันนี่ใครไปเคลียร์อะไรนักหนา ใครจะรีบ เออเราก็อยู่กินข้าวไปก่อน แล้วเราจะรีบไปทำไม
แล้วก็นอนหนูชอช้างสามหกหกแปดนะครับ
เราไม่มีเราเราไม่มีบัตรเราคนจนเราต้องไปเฝ้าปาปาลาซี่เฉย
รถตู้สีเงินนะครับ อีกคันหนึ่งพอละคังกอไก่นะครับ เก้าศูนย์แปดศูนย์ครับช่วยเลื่อนรถหน่อยนะครับ
เปลี่ยนแล้วเจ็ดศูนย์เจ็ดอะ
อ่าขออนุญาต ข้างๆหัวใจแล้วกันนะครับ
ว้าวข้างๆหัวใจอ่ะเอาพี่ติ๊กกับพี่ลินขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ
ข้างๆข้างข้างๆ
อันนี้สามีพี่ลินนะคะ อ่ะสามี สามีแม่ลินนะคะ ให้ดูหน้านั้นหน่อยนี่น้องมักปางนะคะข้างหน้านะคะ
พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่คิดอะไร ก็เห็นว่าความห่วงใยที่เคยมีใจให้เธอให้กันไม่ได้พิเศษไปที่เธอให้กับเขา ความคิดนั้นยัง แต่ใกล้ชิดกัน
มียอดห้าพันเจ็ดนะคะอันนี้เพลงสุดท้ายเหรอ
เธอรู้ไหมว่าใจ
ใช่เหรอ
ฉัน
เพลงสุดท้ายแล้วเหรอ
แล้วฉันทำ ทำไมคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ท้อตัวและท้อใจ ให้เธอแม้เธอจะมอง
มีคนแอบถ่ายแล้วด้วยนะ
ฉันไร แค่เธอไม่ได้รักเลยแค่บอกคำ
เขาไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำ เขาไปยืนอยู่หน้า
หัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไป
ไม่รู้เขาถ่ายใคร กล้องอยู่นี่
รักเธอ โลกนี้จะมาเจอ กันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา และไม่กล้าจะกลับไปรักมันลึกซึ้ง ก็ไม่รู้มันคืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันคือความแตกต่างกับฐานะอย่างนี้ โอ้หากไม่คิดนั้นลำบากหากไม่ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันมันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอแค่ข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันรัก หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอแค่ข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
มันจบแล้วเหรอ มันจบแล้วจริงๆเหรอ พี่ลินพี่ลินเพลงพี่ลินพี่ลินเพลงสุดท้ายแล้วเหรออ้าวนี่ไปให้น้อง
ขอบคุณครับ
ข้ารักเอง
ขอบคุณครับ
ให้แม่ลินเป็นผู้มอบให้นะคะยอดวันนี้นะคะห้าพันเจ็ดร้อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ลีต่อนะคะรอบสองหนูเดี๋ยวหนูกลับไปไลฟ์ที่บ้านนะแม่แม่มาไลฟ์หนูยังได้ไม่ครบนะคะ
ขอบคุณครับ ผม ยังไงขอบคุณ ที่บ่าวสาววันนี้ด้วยนะครับขอให้
ใครใครสงสารหนู
เป็นวันที่ดีสุขสำเร็จนะครับแล้วก็
สวัสดี
ขอให้ท่านมีความสุขกับปีนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพ เจ้าภาพไม่สนใจแล้วค่ะ นะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวรถยังไม่ได้ออกเลยอีกคันนึงนะครับรถตู้นะครับลำปาง
โดนตกแล้วไง โดนตกไปแล้วจ้า จบแล้วนะแม่นะ
ลำพูนครับ นอหนูขอไข่